นี้ก็มาอัปเดตนะครับประจำสัปดาห์กันนะฮะก็สินทรัพย์แรกนะครับ เรามาดูกันที่ตัว Bitcoin นะครับ btc ยู เอส Dollar นะครับ ก็ต้องบอกว่า btc ยู เอส Dollar เนี่ยเอ่อยังสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ขึ้นสัญญาณ sell มาใน weekly ของเรานะครับ ด้วยระบบ indicator นะครับ bluetrader ของเราก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงกันมาตลอดเลยนะครับ เป็นสีแดงกันมาตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังเป็น downtrend เนาะแล้วก็ลงเด้งนะครับ แล้วก็เด้งนิดน้อยมากๆนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งแสนดอลลาร์ด้วยซ้ำแล้วลงต่อทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อจุดที่น่าสนใจจุดแรกก็คือประมาณสักเอ่อห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะครับ ตัว Fibo Fan ตรงนี้ นะครับ ก็แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยจะเป็นโซนจะเออหกจุดแปดหรือ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น demand zone ในระบบเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึงประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ ก็ดูแล้วก็ค่อนข้างเอ่อยังมีแนวโน้มที่จะพักตัวต่อเนื่องนะครับ เอาเป็นว่า สิ่งที่เราต้องรอก็คือว่า ดูว่าแนวรับไหนเนี่ยเอ่อมีการพักตัว แบบตรงนี้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ตอนแรกเนาะแต่ว่าสุดท้ายก็เลือกลงก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราก็short ตามลงมาได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเริ่มมีการยืนได้สัก สองสาม แท่งเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเข้าไปพิจารณากันอีกทีนะครับอ่ะสำหรับ Bitcoin ก็ชาว Bitcoin ก็ต้องทนต่อไปอีกนิดนึงนะฮะ ก็ลงมาเรียกได้ว่า เออเกินครึ่งทางแล้วนะฮะ อืม เนี่ยก็เป็นสัดส่วนที่ ไม่เลวเลยสำหรับการพักตัวนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะถัดมาจะเป็นสินทรัพย์ที่ร้อนแรงก็คือว่าเป็นทองคำนะครับ ทองคำในภาพของ weekly นะฮะ อ่านี่ผมจะลบ ตรงนี้ออกนะครับ โอเค เรามาดูFibo Fan กันด้วย ถึงไหมโอ้โห ต้องบอกว่าทองคำนี่แบบ ไปไกลมากนะฮะโอ้โห มากจน Fibo Fan เนี่ย ตามไม่ทัน อ่ะแต่มี daily นะครับ daily ต้องบอกว่าก็ต้องเรียกว่า peak นะครับ peak ออกนอกกรอบแล้วก็พัก คราวที่แล้วก็ทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลงมาประมาณเส้นที่สาม นะครับ เส้นที่สาม นะหนึ่งครั้งสองครั้ง ครั้งนี้ก็ถึงแล้วก็ดีดนะครับ ซึ่งถ้า เอ่อไม่หลุดลงมาอีกทีเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็น เอ บี ตรงนี้นะครับ เหมือนรอบนี้ไง เอ บี แล้วก็พักอีกทีแล้วก็ขึ้น เพื่อ new high นะครับ ก็ต้องดูว่า A B แล้ว C fail หรือเปล่า นะครับ ก็ทองคำเนี่ย Market Structure เองก็ยังเป็นขาขึ้นนะฮะ ชัดเจนแต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาในการเคลื่อนที่นะครับ ขาขึ้นจะ ขึ้นตลอด ขาเดียวเลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ โดยหลักการธรรมชาติของ สินทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าก็เราก็คาดหวังว่าจะเป็นภาพ ประมาณนี้ได้นะครับ หวังว่าจะไม่หลุดลงไปเนาะอ่าทองคำก็ยังเป็นอะไรที่เอ่อไม่เสียโครงสร้างนะครับ ยังเป็น bullish trend มากๆนะครับ ในฝั่งของ day แล้วก็ในฝั่งของ week นะฮะโอ้โห แรงจริงๆนะครับโอเค ถ้าเราดูเป็น log chart ก็ อ่าก็ใช้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า ก็เป็นหลักการที่เขาเรียกว่า super bullish มากๆนะครับ อืม โอ้โห นะฮะนี่เคยขึ้นไปทดสอบถึงเส้นบนสุดแล้วก็มีการพักตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โอ้โห ถ้าไปถึงเส้นบนเนี่ย แปดพันก็มีโอกาสเหมือนกัน นะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องเรียกได้ว่ายังแข็งแกร่งมากๆสำหรับทองคำอ่ะต่อมาเป็น silver นะครับ เป็นตัวร้อนแรงที่เก็งกำไรขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ลบการวาดก่อนก็จะเห็นว่า ถ้าเราไล่ time frame ดูเนี่ย ระบบเราเนี่ย buy มาตั้งแต่ช่วงประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามดอลลาร์แล้วครับ แต่ว่า อันนี้เป็นภาพของ monthly เนาะ นะครับ ก็ถือมาแค่ประมาณ เอ่อสองปีนะครับ ก็รวยกัน หลายเด้งเลย นะฮะ ถือมาก็ ถือมาประมาณได้สองเด้งกว่านะครับ นะครับ สองเด้งกว่าๆเกือบสามเด้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครถือมาก็รวยเลยยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดการ sell ในภาพของ monthly แต่ว่าติด Fibo fan ด้านบนของ monthly ก็อาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอ่อเทาะเอ่อแร่เงินก็ค่อนข้างเหวี่ยงจะรุนแรงอยู่แล้วอ่ะเรามาดูในภาพของ weekly นะครับ ขึ้นไป หกจุดแปด เราย่อมานะครับ ในโซน สามสิบแปดจุดสอง ก็ถือว่าแรงแหละ แต่ว่า ก็ยังอยู่ในกรอบ นะครับ ถ้าเส้นเขียวตรงนี้ไม่หลุดเนี่ย ก็อาจจะเป็นการ sideway แล้วขึ้นไปต่อก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นภาพลักษณะประมาณนี้ นะฮะภาพลักษณะประมาณนี้ ก็ยังทำได้นะครับ เพราะว่า เอ่อในภาพของ ห้าสิบ ปี นะครับ ที่ผมเคยอัปเดตไปแล้วนะครับ ในเพจนะครับ ใครที่ตามกันมาก็น่าจะ รวยกันอิ่มๆไปแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็น cup with handle นะครับ ก็จะเป็น cup แล้วก็ handle ภาพนี้ สี่สิบห้า ปีนะครับ แล้วเพิ่งจะ พุ่งขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับอ่าถ้าคนเล่น chart regular เขาก็จะบอกว่าจบแล้วก็เป็นไปได้หมดนะ เราไม่มีวันรู้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาตามโครงสร้างหรือเอาตามเทคนิคเนี่ย ก็ยังถือว่า แข็งแกร่งอยู่นะครับ ยังแข็งแกร่งอยู่ยังไม่ได้เลิกอะไรนะฮะอืม นะครับ โอเคสำหรับตัว silver นะฮะ แต่ต้องบอกว่าแรงจริงๆนะครับ ขึ้นลงทีหัวใจจะวายนะครับ ใครไปไล่บนต้องระวังนะพอร์ตแตกได้เลยนะครับ ถ้าใช้เงินกู้นะ อ่ะในฝั่งของ ตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็อัปเดตรวมกันไปเลยนะฮะต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย ในภาพของ monthly เนี่ย มาถึงจุดสำคัญแล้วนะฮะจุดสำคัญก็คือเส้นนี้ นะครับ ขึ้น buy มาตั้งแต่ประมาณช่วง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ในภาพของ monthly นะครับ ผ่าน trend line เส้นนี้ได้เนี่ย Fibo Fan เนี่ยโซนประมาณพันห้าพันพันพันสี่เจ็ดสิบถึงพันห้าร้อยสิบนะครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย โอ้โห ไปแบบ ไปแบบค่อนข้างไกลอ่ะนะครับ ประมาณพันเจ็ดบวกบวกได้เลยนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะ ถ้าไม่รอดก็พักตัวได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่า weekly เนี่ย up trend แน่นอนนะครับ เพราะว่า ตัว Fibo Fan เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็หันหัวขึ้นหมดแล้ว นะครับ อืม ก็ดูแล้วยังมีทรงนะครับ ยังมีทรงอาจจะมีการพักระหว่างทางบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ถ้าไม่หลุดลงมาเนี่ยยังไหวนะครับ ต้านถัดไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ โดยประมาณนะฮะ แรงจริงๆนะครับ Daily ก็ทะลุเลยนะโอ้โห แรงมากๆ อ่ะ เอาเป็นว่า ลุ้นกันต่อสำหรับตัว ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ อาจจะเกิดเป็น Thailand Miracle ก็ได้ใครจะรู้นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับกับ Indicator bluetrader อย่างนี้ เพราะว่านี่ถ้าผมให้ดูนะครับ หน้างานจริงเนี่ย ถ้าใคร เอ่อเขาเรียกว่าเข้าตามระบบเป็น buy มาตั้งแต่ช่วงแท่ง พันสองร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย โอ้ต้องเรียกว่าช้อปปิ้งกันเพลินเลยนะครับ รวยกันไปเลยนะฮะรวยกันไปเลยนะครับ ขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์กว่าเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่เคยไลฟ์ไปหรือว่าบอกในห้องสมาชิกไปก็คือว่า มันเป็น Head and Shoulder เนาะแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดแล้วมัน break high ตรงนี้ได้เนี่ย ตรงนี้ก็จะ confirm ไปต่อเลยนะครับ ก็คือไม่เกิด Head and Shoulder นะครับ แล้วก็เป็น continue pattern ขึ้นไปนะครับ อ่าวิธีวัด continue pattern อีกวิธีหนึ่งก็ เราสามารถ วัดแบบนี้ก็ได้ นะครับ วัดแบบนี้ก็ได้ โดยประมาณนะครับ ก็สามารถที่จะ เอามากำหนดเป้าราคาได้เหมือนกันนะฮะก็ใกล้ที่จะถึงแล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ ลองพิจารณาประเมินความเสี่ยงดูนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ หรือบางคนก็จะใช้จากจุดเบรกก็ทำได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ใกล้ๆกันนะ ประมาณ พันห้าร้อย กว่าๆนี่แหละนะครับ เป็นจุดสำคัญของไม่ว่าจะเป็น top ราคาแล้วก็ pattern นะครับ สอดคล้องกันอยู่ โอเคนะฮะ ใครที่เอ่ออยากจะใช้ indicator แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท แล็บหุ้น plus นะครับ หรือ สามารถติดต่อผมได้ใน Facebook นะครับ bluetrader นะฮะ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่อยากใช้ indicator แบบนี้รวมทั้งเข้ามาเรียนหาความรู้ได้ในห้องของสมาชิกนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ